สองสาวจบปั๊บหนึ่งสางจะมาโชว์
สาม หนึ่งโชว์
เดี๋ยวโชว์นี่
มี
มีโชว์ด้วยเหรอเนี่ย
ประกบพระเอกเลย
เหรอ
นี่ ตัวย่อพี่ก้องค่ะ
ตัวย่อ
ตัวย่อให้ทาย
ตัวย่อ
ถ่ายบ้าบอพี่ก้อง ก็มี เขามีกล้องเดียวเลยสามหน้ากำลังถูกด่าอยู่
ไม่รู้เรื่อง
เขา
อะไรเราฟังไม่รู้เรื่องวันนี้เรามาซ้อมฉ่อยกัน ก่อนถึงวันเราก็ฉ่อยไว้ เพราะ ต่อนั่นแบบว่าเอา ไม่ต่ออย่าให้เห็น
เหรอ โอ้ยสว่างแล้วพระอาทิตย์โผล่แล้ว ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ สวัสดีครับเท่งโหน่งมาละจ้า เอ้ยวันนี้มาแปลกวันนี้ ใส่เสื้อแบบ กันหนาวหน่อยเพราะตอนนี้เราอยู่ ในโรง ละคร เคแบงค์สยามพิฆเนศแล้วเรามาดูเบื้องหลัง คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่13ก็นี่รอไอ้โหน่งมันมาเนี่ย มันมาสายนึงต้องเปิดรายการคนเดียว
พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดี
นี่
อ้าว เราต้องมึงใส่วิกทำไมเนี่ยใส่หน้ากากทำไมเนี่ยฮะ เปิดหน้าดิ อ้าว นี่ไอ้โหน่งมึงใครเนี่ย
วันนี้หนูเป็นทีมงานเท่งโหน่งมาแล้วจ้า
เอาแล้วไอ้โหน่งไหนไอ้โหน่งอ่ะ
ตอนพี่โหน่งติดธุรกิจ ติดธุระนี่
ถ่ายจานคง
อาจารย์คงค่ะแต่อาจารย์คงติดแบบคิวแน่นมากตอนนี้พี่โหน่ง
ก็เลยมาแทนไอ้โหน่ง
เป็นหนูมาแทนตอนนี้พี่โหน่งฝากรายการไว้ให้หนูละ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นมันต้องเปลี่ยนชื่อช่องกันนะ
อุ๊ย พร้อมเลยหนูมีชื่อมานำเสนอพี่เทงเลย
เราชื่ออะไรเราอะ
ชื่อน้องยี่หวา
น้องยี่หวา
น้องยี่หวา
แล้วจะเปลี่ยนชื่อรายการเป็นยังไงอะ
หนูเอาใหม่เลยแบบไม่มีเขาคงเดิมเลย
เขาคงเดิมเลยเขาคงเดิม ไม่ตื่นเต้นเลยบ้าบอ
เอาเปลี่ยนใหม่ไม่มีเขาคงเดิมไม่มีแบบรูปแบบเดิมเลย
จากเท่งโหน่งมาละจ้ามาเป็น
เท่งหวามาแล้วจ้า
<laughs> เอาเต็มที่มันเอาเต็มที่นะ
เต็มที่แน่นอนค่ะ
เพราะวันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังเขาเรียกว่ามาซ้อมกัน
มาซ้อมเวทีจริงแสงสีเสียงจริง
ใช่ต้องใช้เวลาหน่อย
ใช่ค่ะ
ไปใช่
ศิลปินขนมาเพียบเลยค่ะคุณพ่อ
ออกก่อนเราเดินเบียดไม่ได้แล้วประตูเต็ม เพลงเอกก็จะมี น้องชายผมอยู่ด้วยในนี้
ใช่
แวบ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 
มีน้องชายผมอยู่ในนี้ มานี่เลยน้องทัศน์นี่
สวัสดีครับพี่เท่ง
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ น้องชายเป็นหน้าตาเหมือนกันไหม
เหมือน
เออ
ไม่มีผิด
คลานตามกันมา
ใช่
นี่
โอ้โห
นี่ ไอ้วันนี้คอนเสิร์ตนี่มาร้องเพลงอะไร
วันนี้ปีนี้ร้องสองเพลงพี่เท่งร้องน้ำตาแสงใต้กับคู่กรรมครับ
อ๋อมีนางเอกมิวสิกยัง
อืม
หาอยู่เลยพี่
แนะนำเนี่ย
เปลี่ยนทันไหมฮะ
เออ
คือพร้อมขึ้นเสียบเลย
ทัดมาคุณพระช่วยแสดงสดนี่มากี่ครั้งแล้ว
วันนี้
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วพี่เท่ง
ครั้งที่สี่
ใช่
เฮ้ยวัดเดียวอยู่นะ
ใช่
อืม
ครั้งแรกตอนนั้นยังประกวดเพลงเอกอยู่เลยครับ
เหรอ
ได้แอบมาขึ้นแล้ว
โอ
เออแล้วนี่แอบ้ไว้หนวดไว้เขาเข้มเลยเหรอ
ตามไง
ก็ให้เหมือนไง
ไอดอลไง
ไอดอลไอดอล
เอ
เดี๋ยวพอขึ้นจริงก็โดนบังคับโกอยู่ดีแหละฮะ
อ
ทรงนี้ได้ไหมพี่เท่งทรงหนวดแบบนี้ได้ไหมแบบ
เฮ้ยแต่
โครงเนี้ย
ไม่แต่หน้าทัดเขาไว้ได้นะแต่มันจะไว้แบบยาวไม่ได้หรอก
อ่า
ต้องไว้แบบทิวๆอย่างเงี้ย
ไรพอจักรจี
เอาจักรจีจักรจี
ใครจักรจี เออนี่จักรจีนี่พอเลยอย่าพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาให้ความหวังเขานะ โอเคเดี๋ยวไปเราไปดูทัดซ้อมหน้าเวทีกันเดี๋ยวนี้ไปเราไปที่อื่นก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้
อ่า
นี่ห้องไลอ้อนกับลีโอ
คุณเป็นใครคะ
ถ้าต้องถาม ถ้าต้องถามว่ามึงคือใคร
ทาดา
ผลักมาเลยดีกว่า
นี่ ห้องไลอ้อน
นี่
แต่ตอนนี้
ห้องน้องไลอันครับ
น้องลีโอเขาซ้อมอยู่ไง
ใช่ครับ
เมื่อกี้เขาเคาะประตูเป็นไงบ้าง
โอ้โหถีบเลยดีกว่า รักพี่โหน่งเหรอ
รักพี่โหน่งรักพี่โหน่ง
รายการเท่งโหน่งวันนี้
อ๋อรายการเท่งโหน่ง
มาแทนโหน่งไง
โหน่งหรือเหนื่อยเนี่ย
หน่วง
หน่วง
แล้วมาปีนี้คอนเสิร์ตร้องกี่เพลงวันนี้
สามเพลงครับ
3 เพลงใช่ไหมโอ้เหรอ
อื ม
10 หมื่นลาลักลั่นทมแล้วก็มรกทุ่ง
ลานรักลั่นทม
อืม
ลาหอมเอ่ยหอมดอกลัน
หอมดอกลั่นทมโอ้แล้วพี่ร้องกี่เพลงรู้ไหม
ทม เป็นพิธีกร
พี่ขอ
ไม่ร้องไง
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเกินหน้าที่ดิ
ไม่ได้หรอก
เหรอ
ใช่ช่วงนี้คนนี้เปลี่ยนบ่อยด้วย
แล้วนี่ซ้อมเองเนี่ย
ซ้อมไปแล้วครับเหลืออีกเพลงหนึ่งเหลือมนต์รักลูกทุ่ง
อ๋อเหรอโอเค
โอ้
เล่นมุกกับพี่เท่งด้วยมันมี
อืม
มา อันนี้มันเป็น คือโรงละครอยู่ข้างบน่นะ
ใช อืม
โรงละครอยู่ข้างบน
ว้ายขนลุกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นที่พักศิลปินเวลาพักมากินข้าวที่ยังไม่ถึงคิวกัน
อืม
อะไรอย่างนั้นไปดูเขา fitting กันสวัสดีจ้า
จริง ไปเหาะ นี่ ไปไปนี่
นี
พี่แบม
่ แบบ มาครั้งนี้ร้องกี่เพลง
สามเพลงค่ะ
สามเพลง
ใช่
แล้วเพลงอะไรบ้างอ่ะ
ลงร้องน้องช้ำเพลงคู่กรรมคู่กับพี่ทัศน์แล้วก็เพลงบ้านสาวโสดคู่กับหลินค่ะ
เออ อ๋อเหรอสามเพลง
ใช่ค่ะ
ซ้อมไปยัง
ซ้อมแล้วค่ะ
โอเคตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เนอะ
ใช่เพราะว่าเป็นเพลงที่มันมีเพลงเร็วด้วยซึ่งปกติแบบไม่ค่อยได้ร้อง
อ่า
และเพลงเนี้ยต้องเร็วแล้วก็มีโชว์แบบ ท่าเต้นทุกอิริยาบถทุกคำเลย
เหรอ
ทำไมโหน่งเหนื่อยอ่ะ
อ้าวพี่โหน่งอะคะ
หอบค่ะหอบเดินเมื่อกี้เปิดประตูให้พี่เท่งหอบละ
อีกหนึ่งสาว
ไม่มีอีกหนึ่งสาว
นี่น้องหลินน้องหลิน
ไปนึกว่าหลินอยู่
ใครบอกว่าวันนี้มีกี่สาว
หลัง
อ่ะ
สาม
เขาเป็นพี่โหน่ง
นี่สาวนี่ก็สาวนี่สางสอสอสอสาวสาวสางหลินมาครั้งนี้ร้องกี่เพลง
วันนี้ครั้งนี้ร้องสองเพลงค่ะ จะมีเพลงคู่กับแบบเพลงหนึ่งแล้วก็มีเพลงเดี่ยวเพลงหนึ่งค่ะ
อ๋อซ้อมไปยัง
ซ้อมไปแล้วค่ะ
สบายแล้วเอาเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตรอฟังสองสาวนี่ร้องนะ มาตรฐานเลยล่ะเสียงใสเสียงเพราะมากเลยสองสาวจบปั๊บหนึ่งสาวก็มาโชว์
หนึ่งโชว์
เดี๋ยวโชว์นี่
มี
มีโชว์ด้วยเหรอเนี่ย
ประกบพระเอกเลยนี่
เหรอ
ตัวย่อพี่ก้องค่ะ
ตัวย่อ
ตัวย่อให้ทาย
ตัวย่อ
ถ่ายบ้าบอกพี่ก้องก็มีก็มีกล้องเดียวแหละเออเหรอ
ประกบเลยข่าวเนี้ย
เออเหรอนี่ทำผมนี่แต่งหน้าแล้วเหรอ
พี่ไม่เช้ามาสวยมากนะ
อ๋อเหรอ
จริงค่ะอาจจะผ่านการโดนลมโดนควัน
ไม่ใช่ค่ะเธอไปยกระนาดเมื่อกี้
ใช่เพิ่งช่วยพี่แบงค์ยกแล้วนะ
วันนี้กี่นาทีบอกพี่เท่งไปสิ
ดูแลสามนะพิธีกรเท่งโหนง รับบทนางเอกอีก2ซีน
โอ้เหรอ
เป็นสวัสดิการยกข้าวของขึ้นเวที
ได้300
ไม่ได้เลย
โอเค เดี๋ยวเราไปชมหน้าเวทีกัน
โอเค
ไปห้อง
ไปดู fitting นะ
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มนี่
พิธีกรนี่น้องอาร์มน้องอาร์ม
มาก
เออ
ครับ
พอเดินมาปั๊บกูดำเลยทีนี้
อายพี่
อาร์มร้องเพลงเพราะ
อาร์มร้องเพลงอะไร
วันนี้ร้องเรือนแพครับ
อะไรนะ
เรือนแพ
เรือนแพ
เรือนแพสุจริงเนี่ยฮะ
เออ เรือนแพ
วิมาโนหมดแรงออกไม้อยู่ด้วยมีไม้ด้วย
เออ
โอเคโอเค
เขาร้องเรือนแพร้องเรือนไทยเนี่ยเรือน
เรือนไทย
อยู่ยังไง
อยู่ยังไง
คงจะจมน้
เรานี่ก็ส่งมาอะไรเขาก็เล่นกันเลยน่ารักจริงเลย
แทนพี่โหน่งไงวันนี้
แต่พี่โหน่งวันนี้ไว้ให้พี่โหน่ง
ำนี่เขาเป็นพิธีกรร่วมด้วย
ครับ
เวลาที่เราจะส่งเพลงแล้วก็ถ้าเพลงมันมีสาระมีที่มาที่ไปน้องอาร์มเขาก็จะเล่าจะเกริ่นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็อีกเรื่องที่คือเขาจะมาร้องเพลงด้วย
จริงๆอ่ะพี่เท่งพี่โหน่งพี่เท่งพี่พันธ์ทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าพี่เขารุ่นใหญ่ไงให้พี่เขาพักก่อนให้พี่เขานั่งพักแป๊บนึงผมเลยไปพ่นข้อมูลให้แล้วเดี๋ยวพอพ่นข้อมูลเสร็จเดี๋ยวพี่กลับมาต่อ
อะไรเดินชนเลยนะ ไม่เป็นไร ใจหายเดินชนกำแพงก็
ไม่มั่นใจคนหรือเปล่า วับไปวับมา
โอเคเดี๋ยวเรารอดูอาร์มกัน
โอเคฮะขอบคุณครับ
ดูตามมาหาสามหน้าเลย
ไปต่อ
สามหน้าคือเราต้องไปหาเขา
สามน้าเหมือนจะยังแบบกำลังสัมภาษณ์กันอยู่นะคะตอนนี้ กำลังบีบ
สามหน้ากำลังถูกด่าอยู่
ไม่รู้
เขา
ไม่รู้เรื่องเลย
ด่าเรื่องอะไรแล้ว
ด่าเพราะจนได้เราก็ยืนฟังเรื่องด่าเรื่องอะไรไม่รู้
เหรอ
ด่าว่าเราไม่ค่อยซ้อมอะไรหรือเปล่าเขาไม่รู้
โอ้ซ้อมหนูนานแล้ว
นี่นัดไปแล้วว่าซ้อมวันนี้ ก่อนงาน
ก่อน
แล้วเราจะไปซ้อมอีกทีก็พองานคอนเสิร์ตเสร็จแล้วจะมาซ้อมอีกที
เพราะทำไมอ่ะ <laughs> บ้าไง
เรามุกไม่มีซ้ำจำมุกไม่ได้
ได้จำไม่ได้
มุกไม่ซ้ำจำไม่ได้
เดี๋ยวพัง
แล้วอีกนานไง
อีกนานนึงกำลังไอ้ลองเสื้อผ้าอยู่
อ๋อเหรอ
ลองเสื้อผ้าแล้วก็พี่เท่งพร้อมแล้วพี่เท่งพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
โอ้พร้อมมากเลย
พร้อมมากเลย
ไม่เห็นซ้อมอะไรเลยนะไม่เห็นซ้อมอะไรเลย
อยากจะซ้อมแต่เขาไม่ให้ซ้อม <laughs> อยากจะซ้อมแต่เขาไม่ให้ซ้อม
อ๋อเหรอเพราะว่าพี่เท่งเขาสดอยู่แล้ว เขาสดอยู่แล้วเพราะว่าหน้าเวทีนี่มันจะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เงี้ย
ยังไม่รู้เลย
ตลาด
ฮะ
สด
เท่งหรือตลาดสด
มุกตลาดสด
เมื่อกี้เราคุยกันสองคนก็พอเนาะ
ใช่ใช่ผมบังไว้อย่าให้
บังไว้
อย่าให้เห็นมัน
แล้วนี่ขึ้นไปซ้อมยัง
อย่าให้เห็น
เหรอ โอ้ยสว่างแล้วพระที่โผล่แล้ว
ช่วยเลยไหมพ่อช่วยเลยไหมพ่อ
เงยวันนี้เรามาซ้อมฉ่อยกัน ก่อนถึงวันเราก็ฉ่อยไว้
เพราะ ต่อ
นั่นแบบว่าเอา ไม่ต่อ
ก็ต้องต่อกัน
เดี๋ยวไปดูในคอนเสิร์ตดีกว่าโอ้โหสนุกมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยจะพูดอะไรก็พูด
น้ำเสียงใช่เหมือนไม่ไว้ใจเราอะแบบใช่ไปอย่างนั้นอะ ใช่อย่างเงี้ย
แต่ทุกปีมันใช่ไงปีนี้มันก็ต้องใช่กันแหละ
ใช่ใช่
น้องโอ้ยโน้
เนี่ยเขาสัมภาษณ์อะไรกันเนี่ยมาแล้ว
อะไรกันอ๋อ
นี่ค่ะเอาเดี๋ยวดิ ลองเสื้อผ้าหมดยัง
หมดโอ้โห ตัวแค่นี้ถึงจะติดคอได้ไหมกระดุมตรงตัวขนาดนี้นะ
เสื้อผ้าไม่ใช่ก้างปลาจะติดคอ
อะไร
อะไรเล่ายังไม่ติดจะมาติดอะไรกระดุมเฮ้ยมันเลยไปแล้ว
เลยคนละมุมกัน
เลยไปไหน
ไม่ตอบด้วยแล้วช้าเดี๋ยวนี้ช้า
แล้วหัวข้อเกี่ยวอะไรฉ่อยอ่ะเกี่ยวอะไร
หัวข้อปีนี้เกี่ยวกับงานวัด
งานวัดแล้วก็เกี่ยวกับพวกมายากล
นั่นนะ
ไม่ใช่คนสมัยก่อนนะปาหี พังพรก็งูเห่าอะไรมั้ง
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนเขาเรียกปลาหีนะ
ใช่
เดี๋ยวปล่อยงูเดี๋ยวปล่อยงูสองหัว
อะไรเงี้ย
ดูยังจบไม่มีงู
หลอกขายของ
เราก็นั่งดู
โฆษณาบอกไอ้เฮลแผ่ไม่แบ้
ไอ้หาว
ไอ้ตัวนี้หา
ไอ้เฮล เออ โอเคมันไม่มีอะไรก็พอไป
แค่นี้
เออ
ฮะ
สักมุกสิสักมุก
หนึ่งสองสามเตรียมหานะเตรียมหาหนึ่งสองสาม
ไปหาพี่ก้องสหรัฐ มาเข้ามาแล้วไป สี่ที
ทำไมต้องแถมด้วย
อ๋อไม่อยู่ เสียงดัง
เขาไม่อยู่
เสียงดังแต่ไกลเลย
เขาบอกเขาไม่อยู่พี่ก็ไปสิ
เราจะไปถามคนที่บอกว่าไม่อยู่เนี่ยคือใคร
ไม่มีใครอยู่ครับ
จะไปถามพี่ก้องว่าเขาไปไหน เออ โอเคมาก้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่นิดนึงนะคะ
โอ้ คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดพี่ก้องมา กี่ครั้งแล้วกี่ปีแล้ว โอ้โห เยอะ
นิ้วไม่พอ นิ้วโอ้น่าจะเป็น10นี่
เหรอ
ครับ
นะครั้งแรก
หายไปอยู่ไม่กี่ครั้งเองอ่ะ
หายไปไหนไปไหนมา
จำคิวผิด
คล้ายๆว่าจำคิวผิด
ครั้งแรกเอาครั้งแรกก่อนครั้งแรกเป็นไงพี่ครั้งแรกแบบรู้สึกเป็นไงเฮ้ยมันคอนเสิร์ตวัฒนธรรมนะ
ครั้งแรกนี่ผมตื่นเต้นมากเลยเพราะผมไม่คุ้น ผมยังรู้สึกไม่คุ้นกับบรรยากาศเป็นเพลงแบบเอาเพลงไทยเก่าๆมาเอาเพลง ลูกกรุงลูกทุ่งสมัยก่อนมาแล้วผมไม่ค่อยคุ้นแต่สักพักเริ่มอิน เริ่มรู้สึกนานๆได้มีโอกาส ฟังเพลงเหล่านี้ทีหนึ่งซึ่งในชีวิตปกติผมก็
เวลาไปคอนเสิร์ตนูโวก็ไปเพลงของเรา
ใช่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสฟังลูกทุ่งลูกกรุงเก่าๆไม่ได้มีโอกาสฟัง เรียกนัดสามน้านี่เขาเรียกอะไรนะ
ฉ่อย
ฉ่อยผมไม่มีโอกาสได้ฟังการแสดงฉ่อยแบบสามน้า
ไทยๆอย่างเงี้ย
ไทยๆมีต่อมุกอะไรกันแบบโอ้โห พอมาได้ร่วมแสดงคอนเสิร์ตคุณพระช่วยก็รู้สึก เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะได้ยินสิ่งเหล่านี้
อีกมุมหนึ่งซึ่งพี่ก้องไม่เคยเลยถ้าไปคอนเสิร์ตนูโว มันก็จะเป็นนูโว เอาวัยรุ่นกิ๊กการเฮฮาตู้ฮู้ไป แต่มาคุณพระช่วยสำแดงสด พี่ก้องถูกจับอีก character หนึ่ง มาเล่นตลก
ครับ
เป็นไงครั้งแรกเป็นไง
โอ้โหเนี่ย ชอบตรงนี้แหละ อีกอันหนึ่งที่ชอบมากสุดคือได้มาเล่นกับพี่เท่งพี่พันธุ์ สนุกนานๆได้มีโอกาส
เพราะถ้าคอนเสิร์ตก็ไม่ใช่ เป็นเล่นละครมันก็ไม่ใช่
ใช่
ละครเป็นพระเอกไปนี่ก็ว่าไป แต่อันนี้มาเป็นตลกซึ่งคนดูก็ไม่เห็นมุมพี่มุมนี้เลยนะ
ใช่ครับก็พี่นี่แหละพาผม ตลกไปเฮฮาหมดแล้ว
แต่สุดท้ายพอปีต่อมาพี่เท่งมุกเลยพี่มุกเลย แล้วเขาก็มีแบบใส่เองด้วยไงพอเริ่มตลกแล้ว
เริ่มชอบแล้ว
พี่เท่งอย่างนี้ได้ไหม นำเสนอ
ใช่ใช่ใช่เริ่ม enjoy แล้ว
ใช่
อันนี้ก่อนที่พี่เท่งเข้ามาพี่ก้องซ้อมเพลงอะไรอยู่ไหมครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันหลังสายยันดวงตะวันเลี่ยงหลบ
จะเดินทางยืนย่างไปไหนจะเป็นใช้จุดตายจุดพบ
เรื่องอย่างไปไหน นี่
ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีขึ้นจุดตายสิจะมีใครพบ
อืม
มันเป็นเพลงโฆษณาเก่าๆของทางสายตะกบ
ใช่ อ่า
เนี่ย ก็ยังไม่รู้นะว่าคือต้องมาร้องเพลงนี้อยู่ดีมาถึงเนี่ย
นี่เนี่ย
โยนให้ละงาน
มาถึงก็ท่องเนื้อเลยเนี่ยดูสิท่องเนื้อเลย
<laughs>
นี่
เดี๋ยวทุกอย่างจะมีคำเฉลยในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำเร็จสดครั้งที่13มนรักเพลงละคร
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูคำตอบกันนะ
ไปไหนมา
คุณพันธ์สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่เท่งสวัสดีครับ
เมื่อก่อนนี่คือผมทำคุณพระช่วยกันเนี่ย
ครับ
สามทอธงเท่งทอด
อ๋อรุ่นแรกๆเลย
แรกๆเลยอารมณ์ตอนที่มาอยู่ คุณพระช่วยกัน
ครับ
ยังไม่สำเร็จสดนะ
ฮะ
คุณพระช่วยก่อน
ในรายการก่อน
อะไรการก่อนเป็นไง
ก็ดีใจนะพี่ได้ทำงานกับพี่เท่งเพราะว่าเราเจอกันในชิงร้อยใช่ไหมแต่ว่ารูปแบบพิธีกรเนี่ยก็เพิ่งมาเจอกัน
อืม
เพราะว่าเราก็ชอบอะไรที่เป็นไทยๆอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ทำคุณพระช่วยและซึ่งเป็นรายการที่แบบเขาจะมีเรื่องราวของไทยๆดนตรีอะไรวัฒนธรรมอะไรเงี้ยรู้สึกชอบอยู่แล้วพี่ได้โอกาสดี
อืม อืม แล้วคอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ตพันมา
คอนเสิร์ต
ครั้งที่เท่าไหร่นะ
ผมมาตอนแรกมาช่วงขั้นคอนเสิร์ตก่อนอะมาแจกรางวัลก่อน
ความรู้สึกของเราพอทำคอนเสิร์ตมาช่วยเป็นไงพันเป็นไง
ผมว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่แปลกนะคือถ้าใครรู้ชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะแบบเอ๊ะ
แบบ
มันจะน่าเบื่อหรือเปล่ามันจะช้ามันจะ
มัน วัฒนธรรมแบบ
มันจะแบบยังไงแต่พอเราได้ลองมาทำเราได้ดูอ่ะ ผมว่าแค่ดูโชว์เพลงเดียวก็คุ้มนะพี่
ใช่
คุ้มนะแต่ละเพลงมันมีเรื่องของนักร้องเพลงโชว์
ใช่
ดนตรีนั่นเป็นออร์เคสตราด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณพระช่วยอ่ะ
แต่อย่างพี่ก็คือแบบ มัน เหมือนกับเรามาอยู่ในห้องเรียนพิเศษอะ
ใช่ใช่เป็นครอบครัว
ได้ความรู้อะ
อืม
ได้ความรู้ประวัติศาสตร์ที่มาที่ไป
เบื้องหลัง
เพลงนี้แต่งเมื่อไรทำไมถึงแต่งอย่างนี้
อืม อืม
อยู่ที่ไหนเหตุการณ์มันอยู่ในใช่ป่ะ
อืม อืมใช่ใช่เพิ่มความรู้กับเราด้วย
เราได้รู้อะ และอีกอย่างคือ คอนเสิร์ตทั่วไปถ้าเราไปคอนเสิร์ตบอดี้สแลมคอนเสิร์ตพิเศษคอนเสิร์ตเราจะไปกรี๊ดไปเฮไปฮากันอันนั้นธรรมดาแต่คอนเสิร์ตอย่างนี้
อืม อืมอืม น่าตามปกติ
เราเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเด็กๆเป็นครอบครัว
มาได้หมด
มาได้หมด
อืมทุกวัย
และทุกคนก็หัวเราะทั้งครอบครัว
อืม
เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากเป็นคนดูอ่ะ
พี่เท่งเคยพูด
อยากเป็นคนดูอ่ะ
มันอรรถรสจะเป็นยังไงนะ
สนุกอ่ะ
สนุกขนาดบางทีเราช่วงระหว่างรอเป็นพิธีกรเราก็ยังแอบมองเขาเต้นเขารำกันเลยอ่ะ
ใช่ และอีกอย่างนึงก็คืออะไร พอมันภาษาบ้านนอกนะพอมันกำลังงวดอ่ะ
ฉ่ำแล้วมันฉ่ำ
กำลังฉ่ำเลยกำลังมันเลย อ้าว
จบแล้ว
วันสุดท้ายเหรอวะ
รอบสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วโอ้โหแบบ มันหน้ามันอีกหลายรอบแบบทุกครั้งนะ
ครับ
พอมันงวดแล้วนะโอ้โหแบบ
เหมือนเข้าที่แล้ว
เข้าที่แล้ว เราพร้อมที่จะไปอย่างอื่นได้แล้วสเปซปาแล้วแต่เรายังมีโครงอยู่ไง พอไปเขา เฮ้ยรอบท้ายแล้วอะโอ้โห
จบแล้ว
และทุกครั้งที่กลับมาเยือนอีก ครั้งต่อไป ปวดหัวแล้ว
นะ
ทุกคนรู้ ศิลปินรู้ว่าต้องทำอะไรร้องเพลงนี้กี่เพลงกี่เพลงเขารู้
รู้แล้ว
แต่พิธีกรเราสองคนอะไม่รู้
คนดูขำคนทำเครียด
คนดูขำคนทำเครียด
เพราะว่า
คำนี้ดี
มันต้องพยายามทำให้ดีกว่าครั้งที่แล้ว
ใช่
แล้วก็พยายามที่จะสรรหาอะไร มาให้คุณผู้ชมได้มีรอยยิ้ม
อะไรก็ช่าง
มีความสุข
อะไรก็ช่างที่ทำให้
มีความสุขอ่ะ
ให้เรายิ้มเนี่ย เราก็อยากจะยิ้มเพลงเราฟังอยู่แล้ว
ได้ฟังอรรถรสเพลง
แต่ก็อยากจะยิ้มอ่ะกับไอ้สองคนเนี่ยไอ้พิธีกรเนี่ย
มันจะมีอะไรมาเล่นกันมาอำกันมาคุยกัน ยากคนทำจะยากหน่อย
เนี่ยณตอนนี้นะ ณตอนนี้นะที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยยังไม่รู้นะว่าเราจะคุยอะไรกันบนเวทีเนี่ย แต่เขาบอกโครงมาแล้ว
เขามีโครงให้แหละ
เขาบอกโครงมาแล้ว แต่ มันก็ต้องไปสอยบนเวทีอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ประสบการณ์จากรอบแรกจะทำให้เกิดมุกมาถึงรอบสอง
ใช่
เพราะมันจะเกิดอะไรใหม่ๆที่เราก็ไม่รู้แต่ว่าเราลองเล่นกันก่อนลองใส่ไปก่อนผมอุ่นใจนะมีพี่เท่งอยู่ด้วยอ่ะเพราะว่าพี่เท่งเขาจะพาเราไปได้อ่ะผมว่าเขาจะมีวิธีอ่ะมีวิธีที่ คือพี่เท่งก็จะมีวิธีตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยจนแบบว่ามันงวดอ่ะ แล้วเราก็จะมีทางให้เขาจะเปิดช่องให้เราเล่นๆด้วยแหละพี่เท่งอ่ะเวลาเราพูดอะไรไปมันไม่ฮาไม่ขำเขาก็จะอำให้มันขำให้มันฮาได้
ไม่ถ้ามองแล้วคือ เราอยู่กันมานานแล้วมันมองตารู้ใจ
พอจะรู้
มันรู้ใจ มัน
รู้แนวของ
ตั้งแต่ชิงลงชิงร้อยในรายการจะมาคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมัน รู้ตารู้ใจกันแล้วจน ถ้าเป็นคนอื่นผิดเนี่ย เขาก็จะ เฮ้ยอาจจะมีอาการอย่างนี้
อย่างจอดับเงี้ยไม่ขึ้นมาเงี้ย
จะไปไงวะแต่เราพูดเลย จะพูดไงจอดับแล้วเนี่ย จะพูดไง
ก็ไปทุบจอบ้างอะไรบ้าง
เราก็เอาไอ้เนี่ยเอามาเล่นซะ แล้วเอามาเล่นซะมันก็จะคนดูก็จะรู้สึกว่า สด แล้วมันก็สดจริง
ๆสดจริง
สดจริงๆ
คือใครที่ลองเปิดใจมาดูคอนเสิร์ตคุณพระช่วยอ่ะ แล้วจะอยากดูทุกครั้งเรื่อยไป
ใช่
จะเป็นอย่างนี้จริงๆ
ความสนุกสนานเนี่ยมันต้องถ่ายทอดถึงรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปจนมีน้องอาร์มมา น้องอาร์มเริ่มมาแซมแล้วณวันหนึ่งเราก็ต้องไป แต่อยากให้ท่านผู้ชมเก็บความรู้สึก ความสุขนี้เก็บไปเรื่อยๆ มันก็จะมีรุ่นอื่นมาแทนอยากให้รายการ พระธรรมคุณพระช่วยอย่างนี้อยู่กับผืนแผ่นดินไทยนี้ไปนานเท่านาน ถึงแม้พิธีกรจะไม่อยู่ก็ช่างแต่นี่เขาอยู่กัน
เสร็จแล้ว
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปเจอบนเวที
บนเวทีนะ
โอเค
โอเคครับ
มาเลยค่ะ
ของพี่เท่งต้องฟิตไหมครับ
ของพี่เท่งมีอะไรไหมจ้า fitting นี่พ่อ
มาเลย
พอดีเลย
มันจะเป็นห้องเสื้อผ้า
ใช่
อันนี้เป็นห้องเสื้อผ้าซึ่งใหญ่มากนะ
คือเราจัดเต็มมากคือขนมาทั้งราวเลยพ่อวันเนี้ย
ต้องพูดว่ารอพี่เท่งอยู่คนเดียวเนี่ย
คืออะไร
ไม่
แบบสีอะไร
พ่อชำนาญเลยล่ะนี่เห็นไหมล่ะ
สีอะไรอ่ะ
กำลังเต้นอยู่
แต่พ่อแต่งบ่อยนะเนี่ย
เวลานุ่งโจงนี่พ่อนุ่งเองตลอดเลยปะ
ใช่ ตั้งแต่มีรายการคุณพระมา20 กว่าปีแล้ว นุ่งเองตลอดเลย
นี่ท่วงทีท่วงท่าเขาได้นี่ ลิเกเนาะ
มีแบบโจแบบอะไรพ่อนี่
แล้วก็ เท้า
ขาอ่อนขาอ่อนโชว์ขาอ่อนเลย โอ้โหนี่หลายชั้นนะนี่ นี่คือชุดพร้อม
วันนี้ข้าขุนเท่งต้องขอบใจเองมากนะอีนางหวา
เจ้าค่ะ
วันนี้เองทำดีนักแล เองได้ไปสัมภาษณ์ใครมามั่งหรือ
น้องก็ได้ไปสัมภาษณ์
มึงที่ทำมาน้องกู อ่ะน้องก็น้อง
น้องก็ได้ไปสัมภาษณ์ศิลปินเจ้าค่ะ เพลงเอกเจ้าค่ะ
เหรอ
น้องอยู่กลางท่ามกลางผู้ชายมากมายเลยเจ้าค่ะ
แล้วเมื่อไรเองจะออกโรงออกเรือนมีผัวเป็นตัวเป็นตนนะ
รอ ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
มึงรอกู มึงกล่าวฮุบตัวใหญ่เลยนะกล่าวสบายเลยนะ เอาไม่เป็นไรฉันจะเก็บเองไว้พิจารณาแล้วกันนะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ไปลอกคราบซะ โอเควันนี้ขอบคุณนะครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไร EP นี้พาทุกท่านมาดูเบื้องหลัง คุณพระช่วยแสดงสด โหน่งไม่ว่างโหน่งติดถ่ายอาจารย์คงก็เลยส่ง น้องโหน่งมาคือน้องยี่หวา ไม่รู้ว่าครั้งหน้าติดใจมันจะมาอีกไม่รู้เลยนะ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ